สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Mazda สามสองสาม ทะเบียนกไก่งองู ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ ตราดนะครับ คันนี้เป็น Mazda ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด จดทะเบียนไทยปี สองห้าสามศูนย์ นะครับ บ้านเราจะเรียกว่า Mazda สามสองสาม Colorkey นะครับ รูปร่างดีเลยครับ รถสียังสวยอยู่เลยนะครับ รูปร่างดีตัวถังดีนะครับ ได้อารมณ์ยุค แปดสิบ มาก ล้อแม็กเป็นแม็กกล้วย Enkei ขอบ สิบสาม นะครับ ยางยังดีอยู่นะครับ ภาษีขาดเมื่อมกราหกเจ็ดนะครับ ภายในสวยเลยครับ ทีเด็ดเลยครับภายใน คอนโซลเดิมพวงมาลัยเดิมเบาะเดิมหนังเดิม ผ้าที่หุ้มบนคอนโซลตรงนี้ยังของเดิมตรงยุคเลยนะครับ ของพวกนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ ผ่านกาลเวลามานะครับ รุ่นนี้มีปัดน้ำฝนหลังนะครับ ปัดน้ำฝนหลังมีนะครับ เดี๋ยวใส่ให้นะครับ เบาะผ้าเดิมเลยครับ เสน่ห์ของยุค แปดสิบ เลยครับคันนี้ สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ รอยสติกเกอร์นี่คือ งานเก่ายุคนั้นเลยนะครับ เครื่องยนต์เดิม บี ห้า คาร์บูเรเตอร์นะครับ โดยรวมรถสวยเลยครับ ช่วงล่างดีเบรกดีขับทางไกลได้เลยนะครับ แอร์เย็นหนาวเลยนะครับ หลังคานี้ไม่มีผุนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ เก็บของได้เยอะนะครับ เพราะว่าจะมีช่องเข้าไปข้างในได้อีกนะครับแอร์หนาวมากนะครับคันนี้ ปัดน้ำฝนหลังตรงนี้ก็ทำงานได้นะครับ ปัดน้ำฝนด้านหน้าทำงานได้ ฉีดน้ำก็ทำงานได้นะครับ ไปลองขับขี่กันดูนะครับ รถวิ่งทำความเร็วได้ดีเลยนะครับ ช่วงล่างดีเบรกดีนะครับ เดินทางไกลได้นะครับ ความร้อนปกติ ขับทดสอบมาเกิน สี่ร้อย กิโลแล้วครับ แอร์เย็นหนาวเลยนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ จะมีที่ใช้ไม่ได้ก็เป็นเรือนไมล์หน้าจอเดิมนี่ครับ เพราะว่าของเดิมมันเป็นไฟแบบดิจิตอลนะครับ คนสมัยก่อนนิยมเรียกว่าจอเรดาร์นะครับ ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เสื่อมไปตามกาลเวลานะครับ แต่ว่าแอร์เย็นรถขับใช้งานได้ ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยว ปัดน้ำฝนหน้าปัดน้ำฝนหลัง ฉีดน้ำกระจกใช้ได้นะครับ หารถบ้านไว้ใช้งานสักคันไม่ผิดหวังนะครับ รถคันนี้ได้อารมณ์ยุค แปดสิบ มาก ภายนอกภายในสวยนะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ คันนี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคายังพอต่อรองได้นะครับ ฝากกดติดตามช่องบังฟ้าทั่วไทยในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ